บูไหวไหม
ฉันยังพอไหวอยู่
ฉันว่าเธอไปหาหมอเถอะอาการเธอแย่มากเลยนะ
ไม่มีประโยชน์หรอก
มันหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันติดเชื้อแล้ว
ติดเชื้อ แล้วมันไม่มีทางรักษาเลยหรอ
สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นี้ไม่เคยมีใครบนโลกเคยเห็นมาก่อน กว่าจะมียารักษาได้มันก็คงจะแพร่พันธุ์ไปมากกว่านี้แล้วล่ะ
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงอ่ะ
คงจะมีทางเดียวที่ฉันพอจะทำได้ นั่นก็คือเข้าไปในยานลำนั้นเพื่อเปิดระบบทำลายตัวเอง เพื่อหยุดยั้งไม่ให้หายนะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ เรารีบไปกันเถอะ
โหไอ้ดูดิยานอย่างใหญ่เลยอะไม่คิดเลยว่ามันจะมีจริงๆ
จริงพึ่งเห็นแล้วเขาอยากเป็นนักบินอวกาศบ้างเลยอะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ้าวทำไมอะบู
ตอนนี้ส่วนเชื่อมระหว่าง generator กับ Operation System เกิดความเสียหายอย่างหนัก เราต้องไปซ่อมมันให้ได้ ระบบถึงจะกลับมาทำงานได้อีกครั้ง
ไอ้ generator คืออะไรอะ
โหพึ่งแค่นี้ก็ไม่รู้ บูไอที่บูพูดอะมันหมายถึงอะไรหรอ
โธ่เขาก็นึกว่าจะรู้
มันคือระบบพลังงานหนึ่งที่ต้องเชื่อมต่อกัน ฉันว่าพวกเธอคงไม่เข้าใจหรอก
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
งั้นตามฉันมานี่ก่อน
อะไรอะบู
นี่แหละคือตัวกระจายสายไฟที่เราต้องซ่อม เลยต้องเป็นคนทำให้เป็นแบบนี้แน่เลยอะ
แล้วเราต้องทำยังไงอะบู
งานนี้ฉันต้องขอแรงให้พวกเธอช่วยฉัน
แล้วจะให้พวกเราช่วยทำอะไรดีอะ
ช่วยดูต้นทางให้ฉันหน่อย งานนี้มันต้องใช้เวลา ฝากเธอด้วยนะ กระสุนก็จะหมดแล้ว ระวังตัวด้วยนะ
โห ปกติยิงยังไงมันก็ไม่ตาย นี่กระสุนก็จะหมดแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย มันจะตามเรามาอีกไหมอะไอ
ถ้ามันตามมาเราก็ยิงมันเลยดิพึ่ง
แต่เขายิงปืนไม่เป็นนะแบบนี้เราจะไม่โดนมันฆ่าตายก่อนหรอ
ยิงไปเหอะพึ่งเดี๋ยวมันก็โดนเองแหละ
บู เสร็จยังเนี่ย
ฉันขอเวลาแป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว บูเลนมันตามมาแล้ว
เฮ้ย
พึ่งยิงมันเร็วมันเข้ามาแล้ว
เฮ้ย มันตายยังไง
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพึ่ง
เฮ้ย มันยังไม่ตาย
ยิงแล้วพึ่ง
เฮ้ยไอ้กระสุนหมดแล้วอะ
ทำไงดีอะพึ่ง
ทุกคนหนีแล้ว
เฮ้ย
พึ่งบูเรารีบหนีกันเถอะ
ฉันคงไปกับพวกเธอไม่ได้หรอก
เอาทำไมอะไปด้วยกันสิ
ฉันได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้วไม่มีทางรักษาได้ ยังไงก็ต้องถูกระเบิดไปพร้อมกับเลส
เรารีบหนีเอาตัวให้รอดแล้วค่อยไปหาวิธีรักษาที่หลังเถอะ
อย่าเสี่ยงเลยมันไม่มีทางรักษาได้หรอก เฮ้ยหนีก่อนมันมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยทางออกอยู่นั่นไงเร็ บูเธอออกมากับฉันเถอะ ยังไงฉันจะหาทางรักษาเธอให้ได้
ฉันก็อยากไปกับพวกเธอนะ แต่ฉันไปไม่ได้ เก็บไว้นะ พวกเธอจะได้ไม่ลืมฉัน ขอบคุณพวกเธอมากนะ ฉันดีใจที่ได้เจอพวกเธอ
บูออกมาเถอะนะ
พวกเธอรีบหนีไปเถอะ
บู บู
อย่าเข้าไปพึ่งมันอันตราย
บู บู
ไปพึ่ง
เฮ้ย
พึ่ง พึ่ง พึ่ง
บู
พึ่ง บูช่วยโลกเราไว้ได้แล้ว
ต้องขอบคุณบู ที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องมวลมนุษยชาติไว้
หวังว่าเขาจะได้กลับไปพบเพื่อนของเขาและมีความสุขบนดาวดวงไหนสักแห่งนะ
DING DONG DAD